สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok Landverse ครับผม วันนี้นะครับอยู่กับอาชีพ Star Gladiator นะครับนี้ผมจะมารีวิวโอกาเทมแบบโซโล่นะครับแล้วก็ หลักๆนะครับไอเทมที่เรามีมาใหม่ก็คือตัวสมุดนี้นะครับ สมุดนี้ดียังไงนะครับ Pay to Win Top Up เติมเกมออนไลน์คุ้มค่า เติมเงินด่วนทันใจ ด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจใน1นาที พร้อมบริการคุณตลอด 24 ชั่วโมง มีเกมให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Dragonica Saga Ragnarok Online Landverse Ragnarok Rebirth Harry Potter Ragnarok Origin Ragnarok X Genshin Impact เข้ามาเลือกกันได้เลยครับ แล้วอย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยการใส่ Code GAND ด้วยนะครับผม คือ ATK เนี่ย มันจะน้อยกว่า Encyclopedia นะครับ นิดหน่อยนะครับ ประมาณ 20 แต่ว่ามันจะใส่ Hunter Fire ได้ 3 ใบนะครับ ซึ่งทำให้มันดูดโหดมากๆนะครับผมก็ไปไอตัวหนังสือเนี่ยจะใช้เป็นธาตุอะไรก็ได้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวเรากดธาตุเองอยู่แล้วนะครับผม อ่ะส่วนของนะครับก็จะเน้นเป็นดูดเลือดนะครับเยอะๆเนาะก็เนี่ยตอนเนี้ยดูดผม 15% นะครับโอกาสติด 15% ดูดติด 56% แล้วก็อันนี้ไม่รวมกับตัวHunter Fire 1ใบกับมังกร HP 1ใบนะครับ ตรงนั้นมันจะได้อีกอย่างละ 1%เนาะ แล้วก็มีเต่าอีก 2% ตรงนี้นะครับ ซึ่งไม่รวมตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็น 19% 50 19%กับ 60% นะครับผม อ่ะ แล้วก็มีคอร์สหัวนะครับ คอร์สหัวเนี่ยจริงๆใช้ HP มันจะคุ้มกว่านะ เพราะว่ามันดูด 1% แล้วมันจะ ดูดแรง 3% นะครับ มันจะคุ้มกว่า SP นะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีเต่าอะไรเงี้ย มันก็ต้องใช้นะครับ แล้วแต่ปรับสภาพไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ แบบ skip ดูจังหวะลากจังหวะบวกมันๆให้ดูแล้วกันนะครับผมว่าประมาณไหนแล้วก็อย่าลืมมีคลิปเพนด้วยนะครับ ส่วนของก็ประมาณนี้นะ เปิดให้ดูว่าหลายคลิปแล้วนะครับผมก็คิดว่าน่าจะไม่ต้องเปิดให้ดูแล้ว ใครมีคำถามเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์แล้วกัน อันนี้จะเห็นได้ว่าไม่ได้กดพวกไลค์พวกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ยาเด้งอ่ะไม่ได้กดเลยสักอย่าง นะแต่ว่าตรงเนี้ยยังอ่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวของจริงเนี่ยมันจะเป็นพวกเรดิก ที่ได้โชว์ว่ามันโหด เนี่ยจบแล้วนะครับซอมบี้ easy นะครับ โซโล่ ตบหมูตบหนอนอะไรก็ชิลนะ อันนี้ผมยังไม่ได้จำหนอนด้วยนะ บึบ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 นะครับ เอาติดโซลิงแล้วนะครับผมเถื่อนแล้วนะเนี้ยไม่ต้องจงไม่ต้องจำตบหมดทุกราคา เข้ามุมครับลากเข้ามุมโต๊ะ โดดเข้าไปครับ ไม่ต้องโดดไปโดดมาได้ครับอันเนี้ยมันลากมุมทำเหลี่ยม แล้วด้วยความที่เราไอจีหนึ่งแม่งติดโซลิงง่าย กูน่าจะติดโซลิงอีกรอบนึงอะ บัฟเหลือ56 นาที
เฮียเหมือนดูดเลือดดีขึ้นเยอะนะพอมัน
ดีขึ้นเยอะดิ
ติดโซลิงด้วย
แรงอะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่เตะไม่เตะ
อุ้ยอุ้ย
<chuckles> มันโดนผลักเยอะมั้ง
แม่ง เตะยากอยู่นะแบบ
มันเป็นมอนแบบไกลๆไกลๆอะ
มันเลดิกอาเชอร์อะ คือเตะจริงๆเตะตัวเดียวมันก็ไม่ค่อยดูดจะทันเท่าไหร่นะอุ้ย โหดจัด ไปฝั่งนู้น โอ้โหโหดมากเลยว่ะ บัฟเขาให้ นี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคนะครับเวลาเปิดบอทแล้วเราก็ <coughs> วิ่งสวนไปแล้วบอทเนี่ยมันจะเตะดันมอนไปทางซ้ายเสมอนะครับจริงถ้าเกิดเราเริ่มจากฝั่งซ้ายเนี่ย มันจะทำให้เราทิวเพราะมันจะลากมอนอัดกำแพงได้ แต่จบตรงนี้เดี๋ยวไปทางซ้ายต่อ ปื๊ดปื๊ดปื๊ด เสียวตายอยู่เหมือนกันนะ แต่จริงก็ตายได้นะครับมันไม่ได้เสียโซลิง มันไม่ได้เสียมิราเคิล นี่ผมไม่ ปั๊มผมเหลือ24ขวดนะ ปั๊มบ้างไม่ปั๊มบ้างแต่ส่วนใหญ่ไม่ปั๊มเวลาปั๊มก็คือมันเสียวอะ จริงก็ไม่ปั๊มก็ได้อันนี้เราเปิดบอทไปแล้วก็ ช่วยมันโดดเตะ แล้วเราก็มีสปรินต์หนีได้นะครับ ห้องทางซ้ายนี่มันจะเล่นง่ายนะเพราะว่า มันจะติดกำแพงง่ายคือถ้าเราได้เตะรัวๆเนี่ยยังไงก็เลือดก็ไม่หมดเบิร์นรัวๆอย่างเงี้ยนะมันจะ อมตะเลยครับ แบบไม่ต้องกดยาไลท์กดอะไรเลยก็ได้นะถ้ามันรัวขนาดเนี้ยจริงผมเคยแบบไม่กดยาไลท์แล้วก็ มันก็ไม่ตายนะถ้าเล่นน้อยๆอะแต่ถ้าเกิดเล่นเยอะๆมันก็มีแบบมีเสียวอาจจะต้องปั๊มช่วย นี่นะครับบับเข้าไป ยัดเก้าอี้เข้าไปยัดเก้าอี้ ยัดเก้าอี้ครับบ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 ับ เรียบร้อย โคตรโหด ต่อไปก็เป็นบอสนะครับบอสใส่ เสื้อ Evil นะครับเพื่อให้ไม่ติด Stone Curse นะแล้วก็ต้องพกน้ำมนต์มาด้วยเพื่อให้ เอาไว้แก้ curse นะครับเพราะว่าเวลาโดน curse มันจะ damage มันจะหายนะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ติด miracle มันก็ต้อง จำบอสก่อนนะ แต่นี้เราติดแล้ว เราก็เปิดบอสได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำเลยเลย รอแก้ curse อย่างเดียว ให้ damage ไม่ตก นี่บอสมันก็จะมี stun บ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าวิทเราก็ 87 นะครับ เยอะอยู่ ชิวๆนะครับ ตบบอสไปชิวๆ เฮ้ย ไม่ตกไอ้เหี้ย อะไรครับเนี่ย
เหลือเชื่อ
แล้วพอมาถึงชั้น2นะครับ มันจะเหมือนเป็นคนละ map นะ เราก็จะต้องจำ skill ใหม่ ให้พกคลิปเพนด้วยนะครับ มันจะทำให้เราเล่นง่ายนะ แล้วก็ชั้นนี้ใส่เป็นเสื้อไฟนะครับ กัน meteor ไอ้เหี้ยเอาจริงตัวหลักนี่ก็น่าซื้อเหมือนกันนะมับแจ็คอะ
ถ้าใส่เสื้อไฟก็ไม่เป็นไรแล้ว Meteor อะ <coughs>
ก็จริง ปั๊มกูเหลือ19 ขวดกูต้องไปส่งไหมเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้ปั๊มอะแต่ก็ ต้องมั้ง ชั้นนี้ก็ยิ่งไม่ได้ปั๊มไปใหญ่ แล้วก็ให้เราเลือกนะครับว่าเราจะจำอะไรนะครับ เราก็เลือกนะครับว่าเราจะจำ Bloody Knight หรือว่าม้าดำแต่ว่าผมจะเลือกเป็น Bloody Knight นะครับสำหรับขนาดใหญ่ เราก็โดดเข้าไปสิงเลยเนี่ย มันก็จะเผายับนะครับ แล้วก็ลุ้นให้มันติด miracle เร็วๆนะครับ ส่วนเดี๋ยว ขนาดกลางผมจะเอาเป็นเรดิกแล้วกันนะ เพราะเรดิกมันป่วน เนี่ยต้องมีคลิปเพนนะครับ แล้วมันจะเล่นง่าย อ่ะปุ๊บ แล้วก็จบละ
ต้องบอก Redick Archer มั้งพูดเรดิก
เรดิกอาร์เชอร์ อันนี้ผมจะไม่กดพวกไลท์พวกอะไรนะ อันนี้มันเราดูดเลือดง่ายนะครับ จากไอ้ พวก Bloody Knight พวกไอ้ จริงๆจะหมดก็คือ mana มากกว่านะ เพราะว่าไอ้คาริเบิร์กเนี่ย ไม่ติด miracle โอ้ย miracle แล้วว่ะเฮดโด เรื่องเป็นราวอยู่แล้ว เมื่อกี้ลืมเอ้า
ตัว
เดี๋ยวกูชุบได้ เมื่อกี้ลืมเคลือบ ตายแล้วลืมเคลือบ
มาฮิวกูเลยกูฮิวให้กูแซนให้
เนี่ยกูดูเต็มแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยเต็ม ไปแล้ว
<laughs> แวะดูด อุ้ยเจอแล้ว มา ขนาดสปินนะไอ้เหี้ยบอสเหี้ยเนี่ยมันเดินเร็วจริงนะ
แต่จริงๆอ่ะเป็นข้อดี
เป็นข้อดีชอบเลยอ่ะ
คือถ้าเดินช้านี่ลำบาก
ลากลำบาก จบแล้วไอ้เหี้ย easy ว่ะ
โอ้ยรอบนี้สบายจัดจริงพระเดินตามมันก็ง่ายนะ แต่มันง่ายสำหรับถ้าเป็นตัวมึงนี่แหละ
ต้องตัวเก่งๆ
ดูดเลือดต้องตึงอ่ะดูดเลือดไม่ตึงแม่งดูดไม่ทัน
นี่นะครับสำหรับสตาร์การเคลียร์หนอน ดึงมาทั้งหมดได้เลย โคตรโหด แล้วมันติด miracle อยู่แล้วมันเคลียร์หนอนชิวนะ เวลาจะตีหนอนก็เปลี่ยนเป็นเคลือบไฟนะครับ แล้วก็ตัวนี้เราใส่เสื้อมืดนะครับ ก็ลงคนเดียวนะครับ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง มีพระตัวเด็กเดินซับ ก็จะสะดวกแบบว่าไม่ต้องเปลืองเด้งไม่ต้องเปลืองอะไรเงี้ย ไปเปิด buff เตะอุ้ยไอ้เหี้ย ว่าจะไม่กดไอ้นี่อุ้ยโดนตันว่าจะไม่กดอะไรวะฟูดอะ
เฮ้ยมันไม่แตก
อุ้ย โอ้ตายโชว์ stream ไปทีนึงไอ้เหี้ย
เนี่ย
mana หมดแล้วแบบไม่ได้ปั๊ม
กูตายแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ได้แล้วน่าจะชนะแล้วล่ะ
เฮ้ยไม่แตกอีกแล้ว
มันสตันอยู่ไอ้เหี้ย อ๋อเด็กเปรต
อุ้ยอุ้ยไปแล้ว
โอ้ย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  โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Star Gladiator นะครับรีวิวไอตัวสมุดใหม่นะครับลงโอกาเทมโซโล่นะมันโคตรเก่งนะครับ ก็ไปหาทำกันได้นะครับตัวนี้ก็ สมุด แบบ relic เนี่ย มันใช้ relic 500นะตีพวก Clock Tower อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เอามาเจาะรูอีกทีนึงมันก็จะได้3รูนะครับแล้วก็ไปบวก7นะแต่ว่าเพื่อนๆก็จะ ลำบากนิดนึงนะครับถ้าจะ เจาะรูด้วยนะอันนี้ของผมก็ซื้อมานะครับไม่ได้ล่าเองนะเกิดใคร ไม่อยากเปลืองก็ไปล่าเองนะเพราะว่าในตลาดน่าจะไม่ค่อยมีขายด้วยนะครับน่าจะหาซื้อยากอยู่มันไม่ใช่แบบว่าไอเทมยอดนิยมนะแต่ว่าไม่รู้หลังจากคลิปนี้ไปจะเป็นไอเทมยอดนิยมหรือเปล่านะครับก็ใครที่เป็นสายฟาร์มก็ไปฟาร์มมาขายได้นะครับเนี่ยเห็นว่าเดินผ่านหนอนไปเก็บเหรียญ7เม็ดอะแม่งก็เดินง่ายนะครับ Star คือกด sprint ปุ๊บแม่งทะลวงทะลุหนอนหมดนะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ผมเจอกันใหม่คลิปหน้า กับเกม Ragnarok Landverse นะผมใครที่เติมเงินอย่าลืม P2Win TOPUP นะผมใส่ Code GAND นะครับวันนี้สวัสดีครับ ใครมีคำถามอะไรสงสัยคอมเมนต์เพิ่มเติมด้านล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปตอบนะ